วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยและรัฐบาลบอกว่าเราต้องเร่งออกกฎหมายช้าไม่ได้นะช้าเราจะเสียโอกาส นะครับ เสียโอกาสในใครเสียโอกาสครับ ก็คือบรรดาเจ้าของบ่อนคาสิโนแล้วบอกตอนนี้มีแล้วนะครับรัฐบาลบอกมี6รายแล้วสนใจเข้ามา เราไปดูชื่อนะมีแต่เจ้าของบ่อน นะเจ้าของคาสิโนในต่างประเทศมาเก๊าบ้างที่นั่นที่นี่บ้างก็คือพูดง่าย นะก็6รายที่จะมาลงทุนก็คือพวกเจ้าของบ่อนในต่างประเทศเจ้าของคาสิโนในมาเก๊าในต่างประเทศอะไรเนี่ยก็สนใจมาลงทุน นะครับ เพราะฉะนั้น รัฐบาลบอกต้องเร่งออกกฎหมายด้วยเสียโอกาสแต่กฎหมายอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติรัฐบาลไม่ออกเลยเช่นกฎหมายป้องกันมิจฉาชีพ ทำยังไงให้ธนาคารและบริษัทมือถือต้องรับผิดชอบในกรณีโดนดูดเงินจาก SMS เถื่อน นะครับลิงก์ปลอมต่างๆเนี่ยนะยังไม่ออกเลย ไม่เห็นเร่งเลยครับ แต่ไปเร่งแต่เรื่องที่ว่า Entertainment Complex นะครับ เข้าใจไหมไอ้กฎหมายที่เป็นประโยชน์กับคนรากหญ้าไม่ทำคนเนี่ยวันๆเนี่ยโดนมิจฉาชีพหลอกเนี่ยเมื่อไหร่จะออกกฎหมายมาให้เจ้าของแบงก์เจ้าของบริษัทมือถือเนี่ยต้องรับผิดถ้ามีการดูดเงินไม่เห็นออกเลยไม่เห็นเร่งรีบเลย รีบนะเล่นใจเรื่องนี้แหละ Entertainment Complex หรือว่าไอ้บ่อนเสรีนี่แหละ แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้เห็นหัวประชาชนจริงไหมครับ ไม่ได้เห็นหัวประชาชนไม่สนใจไอ้เรื่องรากหญ้า ออกกฎหมายมาเนี่ยควบคุมเนี่ยการขยายตัวของร้านสะดวกซื้อเนี่ย นะครับเนี่ยไม่เห็นออกเลย นะครับนะลดความเหลื่อมล้ำทลายทุนผูกขาดไม่มีกฎหมายอะไรออกเลยไม่มีเลย เหล้าเสรีสุราเสรีก็ไม่เห็นมีอะไรออกมาแทนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยต้มเหล้ากินได้ กลัวยอดขายของเจ้าสัวขายเบียร์ขายเหล้าตกยังไงปล่อยให้ชาวบ้านเลย สุราเสรีเบียร์เสรีเลยครับ ให้เขาต้มกินได้เขาจะได้มีรายได้ต้มกินด้วยต้มขายได้ทั้งเบียร์ทั้งเหล้าแต่เป็นไงกล้าไม่กล้า ไม่กล้าเพราะเดี๋ยวกระทบยอดขายเจ้าสัวไง นะผมก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเจ้าสัวเนี่ยเขาดูแลรัฐบาลนี้เนี่ย กี่ร้อยล้านพันล้านหรือเปล่าผมคิดเอาเองนะ ก็เลยไม่กล้าที่จะเนี่ยออกกฎหมายนะครับให้ประชาชนเนี่ยต้มเหล้ากินได้ นะเบียร์กันกินได้ นะฮะ เข้าใจนะ ไม่มีไม่ออกละ นะครับให้เขาสามารถเนี่ยชาวบ้านต้มเหล้าขายต้มอะไรเบียร์ขายได้อะไรก็ได้แบบไม่ต้องไปซื้อไงเหล้าของเจ้าสัวเจ้าสัวก็รวยกำไรเป็นแสนแสนล้านพอกำไรก็บางคนก็หลบเลี่ยงภาษี นะครับนะได้เงินมาก็ไงไม่เสียภาษีก็ไปลงทุน ก็ลงทุนในบริษัทที่มันขาดทุน แต่บริษัทพวกนั้นต้องมีที่ดินมีอาคารก็จ่ายเงินเสร็จก็ได้ตึกได้อะไรมาไม่ต้องเสียภาษีก็กลายเป็นว่า ตึกรามบ้านช่องโรงแรมกิจการต่างๆก็เป็นเจ้าของเจ้าสัวหมดกฎหมายก็เอื้อประโยชน์ให้สามารถเอาเงินไปลงทุนได้ มันก็กลายว่ายิ่งรวยยิ่งไม่ต้องเสียภาษีหรือเปล่า <coughs> ยิ่งรวยไม่ต้องเสียภาษีหรือเปล่า <coughs> นะครับ อันนี้ก็คือความจริง นะครับแล้วโครงการต่างๆรัฐบาลนี้ก็พยายามจะพูดถึงเมกะโปรเจกต์แสนล้านหมื่นล้าน เงินเข้ามาเข้าประเทศครับใช่ครับ เข้าไปใครครับเจ้าของบ่อนเจ้าของ Entertainment Complex เจ้าของโครงการเจ้าของตึกเจ้าของใหญ่ๆและชาวบ้านทางภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางชาวบ้านต่างๆเนี่ยภาคใต้ภาคอะไรต่างๆได้ประโยชน์อะไรจากโครงการแสนล้านครับ นะประเทศเงินเข้าใคร นะเข้าเจ้าของ Entertainment Complex แล้วมีชาวบ้านได้อะไรไหมไม่ได้ นะครับอันนี้ก็ฝากนะฮะ ก็เรียนพี่น้องประชาชนยามเช้าก็ให้ตื่นตัวกัน นะครับเมื่อวานนี้ท่านวชิระเมธีกลับมาแล้วครับ นายสมปองหรือมหาสมปองโพสต์นะครับว่า วชิระเมธีกลับมาแล้วหลายคนก็ถามว่าเอ้าวชิระเมธี ตอนก่อนนี้ท่านเนี่ยได้ไปเทศ แล้วก็บอกญาติโยมเนี่ย นะบอสแซมบอสมินใครจะบอสพอเนี่ยนะครับ อยากลงทุนต้องดิไอคอนถ้าอยากรวยเร็วข้ามคืนก็ดิไอคอนเนี่ยไม่รู้ท่านมีความผิดหรือเปล่า นะครับนะก็ไม่รู้ว่าตำรวจเขาสอบสวนไปถึงไหนวะ นะเป็นพระแล้วไปเทศอย่างนั้นเนี่ยไปประจบประแจงฆราวาสมันถูกต้องไหม นะไปชักไปชวนให้คนมาลงทุนเนี่ยและตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาท่านตอนนี้เข้าไปอยู่ในคุกหมดแล้ว นะท่านวอนะชุกรูนะครับผมก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมของท่านเนี่ยมีความผิดหรือไม่อย่างไร นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเป็นพระเดี๋ยวนี้ก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ยจะเทศจะอะไรต่างๆนึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้านะ พุทธเจ้าไม่ได้สอนนะครับให้ไปประจบฆราวาสพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนนะครับจะไปชักชวนให้คนมาลงทุน ดีไอคอน นะครับเนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยคนก็ได้รับความเสียหาย ผู้เสียหาย 9,000 กว่าคนเกือบหมื่นนะครับความเสียหายเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยไม่รู้ว่าท่านวอเนี่ยจะต้องแสดงความรับผิดชอบอะไรไหม นะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ต่อไป ไม่ใช่ว่าเราเป็นพระ มีเส้นหรือเปล่าลูกศิษย์ลูกหาเยอะหรือเปล่า นะครับ นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่า พระสมัยนี้ก็มีหลายแบบนะ พระแท้ ก็คือพระที่ยึดมั่นในคำสอนของพุทธเจ้าพระเทียม ก็พุทธพาณิชย์ ขายเหรียญขายตะกรุดปลุกเสกทำเสน่ห์ นะครับ นะครับทำตัวเป็นหมอดูร่างทรงอะไรเนี่ยพระเทียม อาศัยจีวรอาศัยผ้าเหลืองหากิน อันนี้ก็สมควรที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ นะล่าสุดนี่ก็มีอะไรเป็นพระไปมีความสัมพันธ์กับสีกาพวกนี้ก็เป็นพวกที่ใช้ผ้าเหลืองหากินบางคนก็เสพยาบางอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา จะกราบไหว้พระต่างๆเอาพระที่แบบอย่าไปเน้น พุทธพาณิชย์ทำอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด นะครับเทศเทิดอะไรต่างๆก็เนี่ยชวนคนมาลงทุนดิไอคอนอะไรเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าไม่เหมาะสมพี่น้องประชาชนคิดยังไง นะครับ พระที่แบบไปเน้นพุทธพาณิชย์ ขายเหรียญขายวัตถุมงคลเนี่ย เจิมบ้าง ทำนู่นทำนี่ไปเรื่องของการทำมาหากิน ทำอะไรที่มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ นะครับใบหวยบ้างอะไรเนี่ยมันก็ทำให้เกิดคู่แข่งก็คือฆราวาสสอนธรรม นะฮะพอเจอฆราวาสสอนธรรมเข้ามาเขาก็ไปไง ตีแสกหน้าพระพวกนี้เข้าไปทำให้ฆราวาสพวกนี้ดัง นะก็ทำให้ฆราวาสกับพระตัวนี้ก็ตีกันใหญ่ นะครับนะแย่งลูกค้ากันใหญ่นะพูดง่าย <coughs> แย่งตลาดแห่งความศรัทธา นะครับความเชื่อความศรัทธาก็เอาศาสนามาเป็นทำคอนเทนต์กันระหว่างฆราวาสกับพระตอนนี้พระสู้ฆราวาสไม่ได้เพราะฆราวาสพูดมันกว่า ตรงใจประชาชนมากกว่าฆราวาสก็เลยดัง พระก็นะก็มีทนายไปแจ้งความบ้างใครบ้าง ก็ล่อกันนี่ลุงตุงนังเลย เนี่ยแต่ถ้าแท้แล้วก็คืออะไรแย่งลูกค้ากันหรือเปล่า แย่งความศรัทธากันหรือเปล่านะครับใครลูกค้าเยอะก็มีคนมาซื้อวัตถุมงคลเยอะหรือเปล่าหรือว่า คนมาบริจาคมากกว่าหรือเปล่าสุดท้ายมันกลายเป็นเรื่องผลประโยชน์หรือเปล่าแบบที่แพรรี่บอกว่า สงครามระหว่างพระกับฆราวาสหมอดูต่างๆมันเป็นเรื่องความเชื่อ แต่สุดท้ายก็ตกด้วยเงินเพราะผลประโยชน์ นะครับ นะฮะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะ มีอะไรบ้างครับ <coughs> เมื่อเช้านี้ก็เป็นเรื่องเตือนภัยที่น่าสนใจนะครับผมดูข่าวแล้วเตือนใจเด็กเล็กๆไม่กี่ขวบนั่งเล่นริมถนนในต่างจังหวัด พ่อแม่ไม่ดูแลปรากฏวิ่งข้ามถนนไป รถเก๋งพุ่งมาชนเสียชีวิต พี่น้องครับอันนี้เนี่ยข่าวแบบนี้เราต้องนำเสนอเตือนภัยครับ ข่าวแบบนี้ต้องเสนอทุกช่องนะครับเนี่ยเรามีลูกมีเด็กมีเล็กให้เล่นตามลำพังข้ามถนนต่างจังหวัดวิ่งไปข้ามถนนรถชนเสียชีวิตต้องขอแสดงความเสียใจและแบบเนี้ย ตายฟรีนะฮะ ผมบอกเลยตายฟรีเพราะกล้องมันชัดเลยอยู่ดีๆวิ่งตัดหน้ารถเนี่ยนะเพราะฉะนั้นรถที่เขาชนเนี่ย เขาก็อ้างได้เลยครับว่าเหตุสุดวิสัย อ้างเลยว่าเหตุสุดวิสัยนะอ้างได้เลยครับ ไม่ต้องรับผิดครับ เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 437 เขาเขียนว่าผู้ใด ควบคุมยานพาหนะที่เดินด้วยเครื่องจักรกล นะโดยหลักเนี่ยนะบทสันนิษฐานต้องรับผิดถ้าเกิดความเสียหายกับคนยกเว้นไม่ต้องรับผิดคือเหตุสุดวิสัยและเป็นความผิดของผู้เสียหายเองอย่างเงี้ย เด็กวิ่งตัดหน้ายกหน้ารถเนี่ยเห็นคลิปชัดเจนเลยเขาเบรกไม่ทันครับ กระทันหันอย่างเงี้ยตายฟรีไม่ได้เลย ดังนั้นฝากผู้ปกครองครับพี่น้องครับฟังรายการจานเดนได้ความรู้นะ เรามีลูกมีหลานตัวเล็กๆอย่าปล่อยให้เล่นตามลำพังข้างถนน นี่ครับ ข่าวแบบนี้ต้องนำเสนอทุกช่องไม่ใช่นำเสนอพวกข่าวแตงโมข่าวทนายตั้มข่าวอะไรต่างๆไร้สาระคนด่ากันอะไรเงี้ยอย่าไปมันไม่ได้ประโยชน์มึงด่ากูกูก็ด่ามึง เนี่ยอดีตสวด่า สื่อมวลชนคนหนึ่งสื่อมวลชนด่าอดีตสวด่ากันไปด่ากันมาโอ้คนก็ไปดูบานแต่ถามว่าได้ประโยชน์หาอะไรไม่ได้หาอะไรเลย นะอีกคนนึงก็เชียร์ทหารอีกคนนึงก็เชียร์ทักษิณ แม่งด่ากันไปด่ากันมาไปไง ไม่ได้ประโยชน์ นะมึงเลวกูดีอยู่คนเดียวอะไรต่างไม่ได้ประโยชน์เพราะนั้นเราอย่าไปดูรายการอะไรพวกนี้มากแต่คนไทยแม่งชอบ มึงด่ากูกูก็ด่ามึงมันดีนะวันๆนี้เอาคนมาด่ากัน นะแล้วก็ไอ้พวกอวตารเฟซปลอมเข้ามาแสดงกูชอบเอาเลยเอาหนักๆจะถามว่าไม่ได้ความรู้หาอะไรเลย นะครับต้องดูรายการแบบจารย์เดชให้ความรู้เพราะนั้นเนี่ยเตือนภัยใครมีลูกมีหลานฟังอยู่ <coughs> ใครมีลูกมีหลานฟังนะครับอย่าไปให้อยู่ตามลำพังเนี่ยริมถนนเนี่ยรถชนเสียชีวิตแล้วตายฟรีอ่ะ นะครับเนี่ยครับไม่ไปเรียกร้องอะไรใครไม่ได้เลย นะครับเขาเบรกไม่ทันนะหยุดภาษากฎหมายเขาเรียกห้ามล้อไม่ทัน นะครับเข้าใจนะ ครับ ให้ความรู้ทุกวันอย่าไปฟังไอ้พวกด่ากันไปด่ากันมามโน วันๆมีแต่เรื่องดราม่า นะผมดูแล้วไอ้รายการดังๆข่าวดังๆมีแต่ดราม่าผัวเมียตีกัน นะคนนี้ไปเป็นมีชู้นะครับ มีชู้คนนั้นคนนี้ก็ไปแย่งผัวนี่ก็แย่งเมียนี่ก็แย่งลูก นะปัญหาครอบครัวอะไรต่างๆเต็มไปหมดนะ แม่ผัวลูกสะใภ้ ลูกเขยแม่ยายอะไรเต็มไปหมดอีลุงตุงนางไอ้ปัญหาพวกปัญหาในครอบครัวเนี่ยแล้วก็ด่ากันไปตีกันมาเช้ากันมาก็ นะครับเมีย ติดตามผัว ตามง้อผัวผัวไม่อยากจะอยู่ด้วยไปง้อแล้วไม่ยอมติด GPS นะพอเจอปุ๊บไม่ยอมก็เอาปืนไปยิง สามีจนเสียชีวิตอะไรต่างข่าวแบบเนี้ย มันไม่ค่อยสร้างสรรค์อะไรต่างวันๆมีแต่ฆ่ากันตายนะไม่พอใจก็ยกพวกไปตีกันบ้างวัยรุ่นบ้างอะไรต่าง นะครับเนี่ยข่าวพวกนี้มันจะเท่านั้นแหละอยากให้มีข่าวสร้างสรรค์มาทำยังไงมีอะไรดีๆไม่ในประเทศเราข่าวขึ้นมา